น้ำตกแห่งเทือกเขาภูพาน
นิลุยเนรมิตมาไว้ที่บ้านสวน
เนรมิตมาไว้ที่บ้านสวนค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี นิลุยชาแนลนะจ้าพี่น้องค่ะมือนี้พี่น้องค่ะ นิลุยมีอย่างใหม่ไม่พี่น้องเบิ่งอีกแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยจ้ะไปกันเลยจ้ะ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
เออ
ไหน สวัสดีครับเราวอ
สวัสดีครับเออ
นี่เลยค่ะพี่น้องค่ะ
ว้าว
น้ำตกแห่งเทือกเขาภูพาน
นิลุยเนรมิตมาไว้ที่บ้านสวน
เนรมิตมาไว้ที่บ้านสวนค่ะพี่น้องค่ะ
สวยงาม
น้ำตกนะคะ
สวยงามอีหลีพี่น้อง
น้ำตกที่สวยงามไว้กับองค์ปู่นะคะ เพื่อที่จะเย็นสบาย อ่าแล้วก็สวยงามนะคะพี่น้องค่ะ
โอ้วิวงามมากเลยอยู่ วิวสวยสวย
มานี่ลูกอย่าเสียงดังมาหาแม่ สวยบอน้ำตก พญานาคเหมือนเสื้อหนูเลย นี่ไง อยากเล่นละพี่น้องล่าสุด
หนู เรียนอยู่บ่หนู
เล่นบ่ได้ ยุยสิไปเอาป่ามาใส่อยู่ ยุยสิไปเอาป่ามาใส่
ไปเอาไปตาป่ามาใส่ ไปเกี่ยปลาตักปลามาใส่
นี่นะคะน้ำตกพี่น้องคะเดี๋ยวผู้ใดอยากอ่าเฮ็ดกะเดี๋ยวบอกเพจเพิ่นอยู่ไว้เพิ่นมาคอมเมนต์เอาเด้อเวลา เอฟ ซี ถามนะคะ เนรมิตน้ำตกมาไว้ที่บ้านสวนแล้วก็ต้นไม้อยู่นี่นี่ลุยก็ไปไว้ฟังหุ่นพี่น้องคะ นี่นะคะ ก็จัดใหม่มุมใหม่มุมนี้คือ มุมน้ำตกสวยงาม แต่ที่มันขาดก็คือขาดปลาคาร์ฟล่าสุดคุณบอยไปเอาสะดุ้งมาและบ่ ไปไปเอามาก็สีเจ้าตึกสะดุ้งให้ สีคุณบอยไปเอาสะดุ้งมาตุกตึกจับปลาคาร์ฟพี่น้องคะเดี๋ยวปลาคาร์ฟมาใส่นี่เลือกเอาตัวงามๆสีงามๆนะคะมาใส่นี่เพื่อดีสวยงามให้พี่น้องเบิกเอามาตั้งสี่หาตัวพ่อนะคะเดี๋ยวจะลงมุ่งบุญพี่น้อง อันนี้ก็เปลี่ยนกระถางใหม่
อืม
อย่าเสียงดังนะคะ
แม่แม่แม่กินขนมกินอยู่
ไม่ยังไง โอ้ยบักหลายจะกินอันนี้น้องกินเออเอาให้น้องอันนี้บักหลายกินอันไหม
นี่ พี่น้องคะ
เดี๋ยวไอ้ผีเด้อเดี๋ยวไอ้ผีเด้อ
มุมนี้กะนี่ลุยกะต้นไม้จากฟังพุ่นนะคะที่มันจัดอยู่มุมนั่นกะมาจัดใจมุมนี้นะคะ ก็จะเป็น ต้นไม้ที่สวยงามอีกมุมหนึ่งนะคะ
เนาะ
สวยบอพี่น้อง
สวยงามมากเลย
สวยงามมากเลยนะคะ
ชุ่มชุ่มชื่นร่มรื่น
ถ้ามีการล่มเลื่อนต้นไม้น่ะมันก็สวยงาม พี่น้องแต่ว่า เนี่ย ต้นใหญ่ๆซ้ำนี่นะถ้าไปซื้อนะ ต้นละสองสามพันสี่พันอุ้ยอย่าให้มันถูกต้นไม้แม่นะคะ
งาม
ไปเล่นไกลๆค่ะ ไปเล่นไกลๆนะคะ นี่พี่น้อง ไปซื้อนี่ต้นละสองสามพันสองพันขั้นต่ำมีอยู่แล้วเนี่ยไปซื้อ
ต้นใหญ่
แต่มาเฮามาไหวนี่คือแบบเราดูแลคุณพ่อดูแลรักษาคุณพ่อกับคุณแม่ผู้นึงมักหดน้ำผู้นึงมักใส่ปุ๋ยดูแลรักษาดีพี่น้อง กันเลยแบบว่ามันก็เลยสวยงามนะคะมุมนี้ก็เป็นมุมที่สวยงามอีกมุมหนึ่งนะคะพี่น้องคะ ต้นไม้หลายคักหลายเหี่ยวนึง พ่อแล้วพี่น้องพ่อแล้วบาน
พ่อเหรอบอกคะ
พ่ออีหลี
พ่อเหรอบอกคะ
ได้ลำตกจากเทือกเขาภูพานกับพ่อแล้ว น้ำตกจากเทือกเขาภูพานนะคะ มาเนรมิตไว้ที่บ้านสวน แล้วเขาจะไปเอาปลาพี่น้องคะ ไปสอนปลาคาร์ฟกันต่อเอามาใส่บอนะคะไปเลือกปลาคาร์ฟที่สวยงามกันต่อจ้า ได้มาแล้วพี่น้องได้มาแล้ว
สวยงาม สวยงามมาก
ตัวสีเงิน
สวยงามมาก
ห้องอะแบบสวยมาอยู่
อย่าเทศลงไปอาบ
พอเจอตัว
แป๊บ
ไม่เห็นนะ
เลย
ต้องไปตัดเอาเลย
ต้องไปกัน
เอามันต้องมีเกียบตัวนี้
เอาเลย อุ้ยสวยเลยดิ
ไม่เองไปทำ
เอาอันที่ว่ามีเกียรติขึ้นไปอ่ะนะ
ปลานี่ละ
หาเงิน
ปลาคาบนี่ละ แต่มาไหนคือ
เอาใหญ่ไว้ได้พี่น้องเลี้ยงใส่บอดินอุ้ย
อ๋อคือตัวงาม ยุย
<laughs> เขาป้าละบ้าเนี่ย
โอ้มาดูโอ้ปลาดู ยกกันแม่ ไอ้บ๊อบ
อุ้ยนั่นสีขาวอันนี้
เออเออ
บองมันนี่คอยจิโต
อันนี้น้องมากตัวมาแล้วนี่มา
สีขาวแบบงามหมด
ได้หรอปะ
อุ้ยเจ้าแบบงาม
ไปว่าได้ปลา
ผมเคยเล่น เอาคอยแม่ฟ้า
โอ้ยจกเลยบ่แม่
ขึ้นเลยสวย
ปลานี่เด้อแบบงาม
ไม่ครับ
ปลาหน่อยดอกควานตัวนึง
พอแล้ว ใส่หลายก็หนีน้ำมันสิคุณ
อย่าสู้นะ
อันนี้ยิ่งสามสีแบบสวย สวยมาก
ไปเรียนเล่นคือน้ำ
เออแม่มันก็ใหญ่ไว้แต่แบบใหญ่เร็วเนาะเกี่ยงกับธรรมชาติ
ที่อยู่ในน้องปลาเนี่ย
เลิกทิ้งหัว
โอ้ยเห็นเลยว่าลี่เป็นเห็นก็น้อยอยู่
ดี
ลี่ลี่
ยังก็ทำขึ้นคน
ทีนี้จริงอ่ะก็คือ ปลาที่เรามาเลี้ยงนั่น เขาซื้อปลา ปลาคาร์ฟที่มันราคาถูก มันก็เลยเป็นปลาที่ไม่ได้คัดสีมา มันจะเป็นปลาร่วมสีแต่เราถ้าเราซื้อแบบว่าเกรดดีนะเขาจะคัดสีเอาแต่สีสวยๆมา
โดดมากค่ะ
แต่ว่าเขามาเลี้ยงเซบอดินไงเขาก็เลยบ่ได้คำนึงว่า ไม่เป็นไรคือสีอะไรเราก็เลี้ยงได้บัดเขามาใส่หนีมันก็เลยอาจจะบ่ปันไดเพราะว่าเขาต้องเลือกเอาตัวมันงามแต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือในการเลือกของเรามันจะเลือกยากเพราะว่าเขาย่อสะดุ้งเอา
ก็เลยส่วนตัวใดได้ก็เอาตัวนั้น
ปลาตัวอื่นมันก็สีตายก็เลยได้ตัวไหนก็เอาตัวนั้น
งามอยู่ได้แหละลอยไล่
นี่นี่ตัวขาวขาวแดงแดงแดง
ว่าตัวตัวนี้เป็นสีแดงแดงเงาแบบงาม
มุดอยู่ในใต้ถ้
แดงขาว
นี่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 
หน่อยโหเนาะ
หัวแดง
นั่นเราหัวแดงนี่ว่า
เพราะเป็นอย่างนั้นมันใหญ่มันกัดอันนี้ มันอันนี้หลายมันบ่อเต็มบ่อมัน
อ่ะก็ไม่ยัง
เราได้น้ำตกแล้วเราก็ได้ปลามาใส่บ่อด้วยนะคะปลาคาร์ฟนะคะ
เหลือปล่อยงู
มาเบิ่งว่ามืออื่นมันจะรอดชีวิตบ่
เออ
ำมันสิโดดออกมาเล่นน้ำเหรอ
บอมันเปลี่ยนบอมันเปลี่ยนหนามไง
โดดน้ำแล้ว
บ่มีออกซิเจน เขาเป็นอย่าง
นะออกซิเจนตัวนี้ไหลเอออยู่นี่
ถ้า ถ้าบ่รอดชีวิตก็คือตุย
นั่นละ
อู้บอ
ลูกตัวยาเลย
จักล่ะเพื่อมันขึ้นชั้นสอง
ไป
ปล่อยมันบินกันได้ด้วยนั่น
นะพ่อ
ปล่อยมันบินเลย
เผลอๆพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันว่าปลาจะขึ้นชั้นสองไหมคะ
แต่ถ้าบ้านสูงกว่านี้มันขึ้น
เอ๊ะตัวอะไรนี่ก็มาที่ออกสันนอกเลย
เจ้าตัวบอยพอก่อน
พ่อพ่อ เอสเอส
เอาตัว
เอส
โล
นับไปด้วยแม่ฮะมันโดดออกมาน้ำมูหยามันนี่ไม่ผิดป่า
เออ
ไม่ใช่บัตรบัตรเนี่ยหนีไปล่ะ
คุณเดช ที่ทั้งกลางคุณ
เขาลืบ เขาทำละหนึ่ง
สวยงามมากนะคะ น้ำตกสวยงาม
ปังปุริเย่
ฝนตกฝนตกมาแบบเดียวน้ำล้นบ่ล่ะ
นี่มองเขานี่เกี่ยวกับฟังไป
น้ำล้นแล้วฝนตกมา
มันหยานมันหยานแล้วมันหยานแล้วมันมีคน
ล่าสุดคุณย่าอยากแต่งตัวงามๆมานั่งไทย
มานั่งถ่ายรูป
<laughs> เลย รอบจะไปเปลี่ยนชุดมาถ่ายรูปแล้ว
อยู่หลอดก็แล้ว
โอเคนะคะพี่น้องคะโอเคนะคะ เราก็ได้ปลาสวยงามมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว อ่าถ้าเอามาเบิ่งการเจริญเติบโตมันว่ามันเจริญเติบมันจะเจริญเติบโต ได้เร็วขนาดไหนนะคะ พี่น้องคะโอเคนะคะเอาไว้ซ้ำนี่นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย